ครับ กาสวัสดี เอฟ ซี สำหรับคลิปนี้กะเดินทางมายัง อำเภอนางรองจังหวัดบุรีรัมย์ครับ ลูกเอาดินบ้านเพิ่น เออแม่ธรณีไม่ขี่ไม่เหี่ยวใส่คำคุณคุณเพิ่นนะครับ แม่ลูกเมียงามๆครับพี่น้องลงจอดอย่างปลอดภัย บ้านเพิ่นอุดมสมบูรณ์ดีครับ ครับบรรยากาศ เป็นตะปอยงัวไหลทงดีครับ ไปลูกไป พี่ซี่มาถือเสียกลูกขึ้นไปถือเสียกเลย ขึ้นไปทั้งรถเลยก็ได้ลูก ไปดึงเอาเข้ามันมันบ่ดื้อหรอกลูก ไหลมันลูกขึ้นกัน อย่าเพิ่งดึงอย่าเพิ่งดึงให้มันลูกกันกลับเสียกมันอย่าเสียกของเขามันลูก ฝึกนายหอยไหมครับนายหอยซี่อยู่โรงเรียนมันฝึกงาน เออเอาคงไว้ทั้งนั้นแหละลูก ไปลูกไปลูก ไป ลุกลุกลุก เอาลูกลงมาก่อนลูก เอาเห็นมั้งบักหลาเห็นมั้งเออ พี่บักหลาลงมาป่ะเนี่ยบักหลาลงมา พอต้องดึงมันลูกมันมีหม่องลงอยู่เดี๋ยวก็ย่างลงเองครับ มาลงมาลงมาคำคุณพูดแล้วดึงเสียกออกมันสิตกใส่ขามัน เออ นั่นแหละเดี๋ยวเราลงเองลูก ครับลูกสาวงามๆครับ จบไปสำนีก่อนครับสวัสดีครับ